ค่ะเดี๋ยววันนี้ยายแมวต้มพะโล้ ตีไก่นะคะ นี่ยายแมวใส่หัว เยี่ยมเราก็จี้ลงไปก่อน ปีกไก่ ตีนไก่นะคะปีกกลางนะคะ ใส่ลงไปเลย เกลือนะคะเกลือ ชาตะวิดก่อนมันอยู่คนละฝากับที่ยายแมวอยู่นะคะ เกลือ น้ำมันหอย หลอดเที่ยว น้ำปลา ซีอิ๊วดำ วันนี้ปุ๋ยคักยายแมวไหมคะเออเอาเจยหมดนะคะยายแมวใส่แต่ปุ๋ยคักอย่างเดียว ใส่มาน้องหอม ห้าดอก พะโล้ตีนไก่ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนะคะ อืมชูดต่างบานเดี๋ยวรอเดือดแป๊บหนึ่ง เอาปิดไก่นะคะ ไก่ไปเลยนะคะพะโล้ตีนไก่ พะโล้ตีนไก่ หอมร้อยพี่น้อง มีทั้งปีกมีปีกกลางนะคะปีกกลางแล้วก็ตีน เดี๋ยวยายแมวอีกตอนอีกแป๊บนะ เดี๋ยวแมวต้มแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ น่ากดแล้วเวลา หลุดด้วยแล้ว นี่แต่อย่างเส้นหมี่แต่ บะหมี่ตีนไก่ ทอดกระตูนึ่งนะคะ หอมค่ะ หอม พะโล้ตีนไก่นะคะ ฮัลโหลน่ากินมากตัวโต อ๋อเสร็จแล้วนะคะกับข้าวยายแมว แกงหลอกคอกับ ซี่โครง แกงมะละกอกับซี่โครงนะคะ แล้วก็ต้ม เอ่อพะโล้ตีนไก่กับปีก เออหน้ากรดพี่น้องอะไรตีนตีนนะนัวนัวเลย ดูน้องกับไปอ่ะ อืม เสร็จแล้วนะคะกับข้าววันนี้